เวลาที่เรานะคะจะเรียนรู้หรือว่าอยากที่จะพัฒนาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มีวิธีการเรียนรู้ได้หลายแบบเลยนะคะแบบแรกก็คือการที่เราเนี่ยถามจากผู้รู้นะคะเขาก็จะบอกขั้นตอนมา อันนี้เราก็ใช้วิธีจำหรือว่าจดเอานะคะเช่น สมมุติครูอยากรู้ว่าสูตรต้มยำกุ้งทำยังไงถึงอร่อยครูก็ถามนะคะเขาก็จะบอกขั้นตอนการเตรียมต่างๆ ขั้นตอนการทำแล้วก็ขั้นตอนที่เราจะปรุงให้อร่อยครูก็จำนะคะหรือว่าจดมา อันนี้ก็ทำให้เราเนี่ยได้รับรู้นะวิธีการทำ และวิธีที่สองนะคะก็คือการที่เราเนี่ยไปดูคนที่เขาทำต้มยำกุ้ง ก็คือไปดูคนที่เขาประสบความสำเร็จทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วทำได้ดีอ่ะครูยกตัวอย่างต้มยำกุ้งนะครูก็ไปดูว่าเขาเตรียมอะไรบ้างนะคะมีขั้นตอนกระบวนการต้มล้างหั่นยังไง ใส่หม้อยังไง และปรุงยังไงนะคะให้ได้ต้มยำที่อร่อย ครูก็ได้ เข้าใจนะว่าอ๋อมันทำอย่างนี้หั่นอย่างนี้เตรียมแบบนี้ ในนี้เราก็ทำให้เราแบบเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะอาจจะได้สัมผัสกลิ่นนะหรืออาจจะช่วยชิมนะคะว่าเป็นยังไง แต่วิธีการเรียนรู้แบบที่สามนะคะก็คือการที่เรานะคะลงมือทำเองค่ะอาจจะมีพี่เลี้ยงอยู่ข้างๆนะคะคอยบอกว่าหั่นแบบนี้นะคะเตรียมแบบนี้แล้วก็ลงมือแกะกุ้งเองอะไรเองแล้วก็ปรุงเองนะคะ แบบนี้ค่ะมันทำให้เราอะทำได้แบบที่สามนี่คือทำให้เราแบบทำได้นะคะแล้วก็จำไปตลอดชีวิตเลยสามารถที่จะปรุงให้อร่อยและหลังจากนั้นเนี่ยพอเริ่มทำได้เนี่ยเราจะมีประสบการณ์และทำสูตรอื่นๆได้เพิ่มเติมเริ่มมีความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นแบบของเราเองปรุงรสเป็นแบบอร่อยในแบบที่ฉบับของเราเองนะคะและทีนี้เนี่ยครูก็มานึกถึงว่าในโลกปัจจุบันนี้สิ่งที่เราต้องเรียนรู้หรือพัฒนาอีกหนึ่งอย่างก็คือทักษะ skill ในเรื่องของการทำออนไลน์นะคะมันก็มีอยู่ว่าเราถามจากผู้รู้เราก็รู้และจำและจดนะหลายคลาสที่ครูเห็นหลายคนไปเรียนเนี่ยก็คือรู้จำและจดนะคะแล้วกลับบ้านมาและนะคะอีกแบบนึงก็คือดู YouTube ดูเขาทำค่ะดูเขาทำแล้วก็ทำตามหลายคนก็ทำได้หลายคนก็ทำไม่ได้นะคะและแบบที่สามนะคะแบบที่ครูเนี่ยเคยช่วยสอนหลายคนเนี่ยก็คือการสอนแบบให้นักเรียนลงมือทำเองให้มีเวิร์กช็อปนะครูจะเป็นพี่เลี้ยงอยู่แล้วก็ทำให้ดูหรือจับมือทำและคุณทำเองอันนี้ได้ผลลัพธ์มากที่สุดเลยเพราะว่าหลายคลาสที่ครูเปิดรอบสดหรือว่าเป็น private coaching หรือเจอตัวแบบนี้นะคะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่ทำเองได้อยู่ที่บ้านและพอเขาไปทำเองแบบต่อเนื่องด้วยตัวของเขาเองครูเห็นพฤติกรรมบางอย่างก็คือเขาสามารถที่จะพัฒนาเองได้เขาสามารถมีความคิดสร้างสรรค์และประสบความสำเร็จนะคะเขาก็มีลูกศิษย์ต่อหลายร้อยคนเลยโดยที่เขาเนี่ยสามารถที่ยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองแบบที่สามนี่แหละค่ะที่ครูอยากแนะนำให้คนที่อยากประสบความสำเร็จได้เร็วนะมันเกิดจากการที่เราเนี่ยเรียนรู้โดยการลงมือทำค่ะ ลงมือทำนี้นะคะเราจะมีประสบการณ์จะมีการเก่งและพัฒนาขึ้นแบบเร็วมากๆเลยและที่สำคัญนะคะคุณยังสามารถที่จะไปถ่ายทอดต่อให้เพื่อนๆนะคะหรือว่าไปสอนต่ออีกก็ได้นะอันนี้ก็เป็น แนวคิดนะคะที่ครูมาแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จอะไรสักเรื่องหนึ่งพัฒนาตัวเองอะไรให้เก่งขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องออนไลน์นะคะก็หาพี่เลี้ยงนะแล้วลงมือทำเลยคุณจะได้ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นค่ะครูดอลลี่ Video Expert สวัสดีค่ะ